สวัสดีค่ะทุกคนตะกร้าสานบ้านนาสวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาอัปเดตนะคะ สีแล้วก็พิมพ์ลายนะคะ ที่มีอยู่ตอนนี้ให้ดูกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นลายไทยนะทุกคนลายไทยสีฟ้านะคะ ลายนี้จะเป็นลายที่ได้มาใหม่นะคะ ลายเป็นแบบว่าเหมือนลายเกล็ดปลานะคะนี่ เหมือนเป็นเกล็ดปลานะคะ สีฟ้าเหมือนกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นลายไทยนะคะ ลายไทยสีเทานะคะ ลายไทยนะคะ ลายไทยไขว้นะคะ ตัวนี้ ลายไทยไขว้นะคะ ตัวนี้จะเราก็เรียกลายไทยเหมือนกันนะคะ ลายไทย อันนี้เราจะเรียกลายไขว้นะคะ ลายไขว้สีเทานะคะ ก็จะมีกระดิ่งนะคะ อันนี้เราจะเรียกลายกระดิ่งกระดิ่งแดงนะคะ ตัวนี้จะเป็นทานตะวันสีแดงนะคะ ตัวนี้จะเป็น ดาวกระจายนะคะ สีเขียว ตัวนี้ก็จะเป็นทานตะวันสีเขียวนะคะ ตัวนี้ลายคลื่นนะคะคลื่นสีแดงดอกน้ำเงิน อันนี้เหลือประมาณน่าจะไม่ถึง1กิโลนะทุกคน น่าจะไม่ถึง1กิโลนะคะ เหลือแค่นี้นะคะ ทานตะวันแดง ทานตะวันเขียวนะคะ ทานตะวันเขียวก็เหลือเหมือนจะเหลือม้วนเดียวนะคะ เหลือ2กิโลสุดท้ายนะคะ ใช่นะคะ เหลือ2กิโลนะคะ ตัวนี้จะเป็นโบนะคะ โบสีฟ้านะคะ ส่วนหัวใจนะคะ ก็จะเหลือหัวใจสีม่วงแค่สีเดียวนะคะอ๋อสีน้ำตาลก็มีนะคะ หัวใจนะคะ ตัวนี้จะเป็นหัวใจเกาหลีนะคะ สีม่วงเนาะ แล้วก็ลายนี้ก็จะเป็นโบนะคะ โบสีฟ้า ตัวนี้ก็จะเป็นลายเกล็ดปลานะคะ เกล็ดปลาสีส้มนะคะ ลายเกล็ดปลาสีส้ม ร้านเราจะมีของ บริษัทเดียวนะคะ คือเส้นสานตาลูกโจ้นะทุกคน ใช้เป็นเส้นสานตาลูกโจ้อย่างดีนะคะ เหนียวนุ่มนะคะ ไม่กรอบง่ายนะคะ ทุกคน ใช้งานได้ ยาวนานทนทานมากเลยนะคะ เอาไว้นานก็ไม่กรอบนะคะ ใช้ดีมากเลยนะคะ ของยี่ห้อนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นดอกหัวใจนะทุกคน ดอกหัวใจสีฟ้านะคะ ตัวนี้ ดอกหัวใจสีฟ้า ตัวนี้จะเป็นลายเค้กนะทุกคน ลายเค้กนะคะ ก็จะมีเค้ก หลายๆแบบนะคะ ขนมปังมีอะไรพวกนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นสีฟ้า ตัวนี้จะเป็นดอกหัวใจนะคะ ดอกหัวใจสีแดงนะทุกคน ลายก็มีแต่ลายสวยๆทั้งนั้นเลย เดี๋ยวย้ำช่องทางการสั่งซื้อให้อีกทีนะคะ เบอร์โทร 0930532316 นะคะ แม่ๆที่ดูคลิปอยู่นะคะ อยากลองสั่งซื้อบ้างก็ติดต่อตามเบอร์นี้ได้เลยนะคะ ถ้าสะดวกอยากดูลาย อยากดูพิมพ์ลาย อยากดูสีอีกนะคะ ก็สามารถแอดไลน์ตามเบอร์โทรนะ ย้ำว่าค้นหาตามเบอร์โทรนะทุกคน ไม่ใช่ ID นะคะ ค้นหาตามเบอร์โทรนะคะ ไม่ใช่ ID นะคะ เดี๋ยวมาดูอีกฝั่งหนึ่งกันนะคะ ว่ามีสีไหนบ้างนะ ตัวนี้จะเป็นน้ำตาลปูนนะทุกคนสวยมากเลยใส่กับสีแดงช้ำแล้วก็หรือว่าจะเป็นสีน้ำตาล อย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยเขาจะสวยมาทำออกมาแล้วก็สวยมากเลยนะคะ สีน้ำตาลปูนเนาะ ตัวนี้จะเป็นหัวใจนะคะ ลายหัวใจนะคะ เหลืออยู่แค่นี้นะคะ ไม่เยอะแล้วนะคะ ตัวนี้ก็น่าจะเหลือครึ่งกิโลครึ่งกิโลหรือ1กิโล1กิโลนะคะ น่าจะถึง1กิโลอยู่นะคะ หัวใจ สีน้ำตาลพื้นสีครีมนะคะ หัวใจสีน้ำตาลพื้นสีครีมนะคะ ตัวนี้จะเป็นหัวใจสีน้ำตาลพื้นขาวนะคะ ตัวนี้น่าจะเหลือ1กิโลครึ่งอยู่นะคะ ตัวนี้เนาะ นี่ นะคะ สั่งกันมาได้เลย ตัวนี้จะเป็นลายเฉลียงนะคะ ทุกคน เฉลียงสีม่วงนะคะ เฉลียงจะมาสีเดียวเป็นสีม่วงนะคะ เฉลียงนะคะ ถ้าเราเอาไปทำเป็นแบบว่าเป็นทั้งเส้นตั้งทั้งเส้นสานนะคะ ก็จะออกมาเป็นลายดอกกุหลาบมาทุกคนเป็น3มิตินะคะ ตัวนี้เนาะก็จะออกมาเป็นลาย3มิตินะคะ สวยมากเลย แต่ยังไม่มีเวลาทำให้ดูสักทีเลยนะคะ เพราะว่าออเดอร์ตอนนี้ก็เร่งมากนะคะออเดอร์เยอะมากเลยนะคะ เลยไม่มีเวลามานั่งทำให้ดูนะคะ ว่าจะออกมาเป็นแบบไหน เดี๋ยวถ้าว่าง เดี๋ยวจะมาทำตัวนี้ให้ดูนะคะ ว่าลายนี้นะคะ ทั้งก่อทั้งสานนะคะ คือเอาเป็นทั้งเส้นตั้งทั้งเส้นสานนะคะ จะออกมาเป็นรูปแบบไหนนะคะ จะสวยมากแค่ไหนเราจะทำคลิปให้ดูกันนะ แต่ว่าสวยมากเลยนะคะ ใครอยากลองลองได้นะคะ ทุกคนจะออกมาเป็นแบบว่าเหมือนดอกกุหลาบเลยอะค่ะทุกคนนี่ทั้งก่อทั้งสานนะคะ จะเป็นแบบว่า3มิติเลย ตัวนี้จะเป็นเกล็ดปลาเหมือนกันนะคะ เกล็ดปลา สีบานเย็นนะคะ ทุกคนจะเป็นสีชมพูเข้ม นะคะ ก็จะมีสีฟ้า สีส้ม แล้วก็สีนี้นะคะ ชมพูเข้ม นั่นเองนะคะสำหรับลายเกล็ดปลาเนาะตัวนี้จะเป็นดอกใหญ่นะคะ ทุกคนดอกใหญ่สีเขียวนะคะ ดอกใหญ่ๆเต็มเต็มเส้นเลยนะคะทำออกมาแล้วก็ลายสวยมากเลยนะคะนี่ ดอกใหญ่เด่นชัดมากเลยนะคะ สีเขียวเขาจะเข้าได้กับทุกสีอยู่นะคะ เพราะว่าแต่ละลายที่เราเลือกมาก็จะเป็นพื้นสีขาว ถ้าเป็นพื้นสีขาวนะคะ พิมพ์ลายจะเข้าได้กับทุกสีเลยนะคะ ตัดกันยังไงก็สวยนะคะ เพราะว่ามีสีขาวนะคะ แซมเข้ามาด้วยนะคะ จะทำให้เด่นนะคะ เด่นโดดเด่นและสวยงามนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นดอกหัวใจนะคะ ดอกหัวใจสีดำนะคะสำหรับใครที่รอพิมพ์ลายสีดำอยู่นะคะ เป็นลายเล็กๆนะคะ มาแล้วนะทุกคนนี่มาแล้วนะคะสำหรับใครที่รออยู่นะคะ ทักมาได้เลยนะคะ ช่วงนี้ของมาลงใหม่ๆแม่ค้าก็ไม่ค่อยได้อัปเดตให้ดูสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ามาบางทีนะคะ ยังไม่ได้ แกะของเลยนะคะ อย่างเงี้ยค่ะ ของก็หมดโดนจองไปหมดโดนอะไรไปหมดอย่างเงี้ยค่ะ บางทีก็จะเอาที่เหลือๆอยู่มาให้ดูนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นดอกหัวใจนะคะ ดอกหัวใจสีม่วงนะคะ ดอกหัวใจของเราก็จะมีหลายสีเหมือนกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีชมพู สีฟ้า สีดำ แล้วก็สีม่วงนั่นเองนะคะ สำหรับดอกหัวใจเนาะ ดอกหัวใจ ใบไผ่นะคะ ยาวนานมากๆเลย ไม่ได้กันมาเป็นปี2ปีเลยนะคะสำหรับใบไผ่ แต่ว่ารอบนี้ได้เป็นใบไผ่สีแดงนะสำหรับใครรอใบไผ่อยู่เนาะ ใบไผ่สีเขียวไม่มีนะคะ เลือกหาดูอยู่นะคะ ที่โรงงานที่ผลิตนะคะ เขาบอกไม่มี สั่งไปแล้วไม่มี <laughs> ยังไม่ผลิตนั่นเองนะคะ ก็รอๆกันไปอีกเนาะทุกคนตอนนี้ก็จะเป็นใบไผ่สีแดงนะคะสำหรับพิมพ์ลายนะคะของเรานี่สำหรับสีพื้นนะคะ สีพื้นก็จะมีเยอะเลยนะคะ แต่ว่าบางสีก็จะขาดไปบ้างแล้วนะคะ อย่างเช่นสีเหลือง ก็หมดไปแล้วนะคะ เหลือประมาณนี้ ของก็น่าจะมาอีกทีก็จะเป็นวัน อาจจะเป็นวันศุกร์นะคะ วันนี้วันพฤหัสเนาะ วันพฤหัสวันศุกร์นะคะ ของก็น่าจะมาเติมนะคะ เราเติมของทุกอาทิตย์เลยนะทุกคน นี่เห็นไหมขนาดเติมของทุกอาทิตย์ยังไม่พอเลยนะคะ ก็หลายๆสีก็หมดไปแล้วนะคะ จัดของวันนี้ก็น่าจะหมดไปอีกหลายสีนะคะ ก็ยังดีวันนี้วันพฤหัสแล้วนะคะ วันศุกร์วันเสาร์ของก็น่าจะมาแล้วนะคะ นี่ ยังไงใครรอสีใหม่ๆอยู่ก็เดี๋ยวยังไงติดต่อมาอีกทีวันศุกร์ก็ได้นะคะ สำหรับ 6 มิลก็มีนะคะ มีเหมือนกันนะคะ มีเหมือน 12 มิลเลย ตัวนี้จะเป็น 3 เลนนะคะ เราจะมาอัปเดต 3 เลนให้ดูกันอีกทีนะคะ 3 เลนเรามีสีไหนบ้างนะคะ 3 เลนนะคะ น้ำตาลขาวนะคะ น้ำเงินขาว เทาดำนะคะ ตัวนี้จะเป็นเทาดำนะคะ สวยเหมือนกันนะคะทำ3เลนถ้าทั้งก่อทั้งสานนะคะ คือทั้งเป็นเส้นตั้นทั้งเป็นเส้นสานก็สวยเหมือนกันนะคะ สวยเป็นลาย3มิติด้วยเหมือนกันนะคะ สวยมากเลย ตัวนี้จะเป็นม่วงขาวนะคะ ม่วงขาว ส่วนตัวนี้จะเป็นชมพูอ่อนเข้มนะคะ คือชมพูอ่อนจะอยู่ตรงกลางนั่นเองทุกคน เห็นไหม ชมพูอ่อนจะอยู่ตรงกลาง แล้วก็ชมพูเข้มจะอยู่ด้านข้างนะคะ ตรงขอบๆเนาะ ตัวนี้จะเป็นเหลืองฟ้านะคะ เหลืองจะอยู่ด้านใน แล้วก็ฟ้าจะอยู่ด้านข้างนะคะ เหลืองฟ้า ก็จะมีชมพูแดงนะคะ ชมพูแดงก็เหลือเยอะเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นชมพูขาวนะคะ ชมพูขาว แล้วก็เทาส้มนะคะ เทาส้มก็สวยนะคะ เทาส้มก็สวยเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวไปดูอีกฝั่งหนึ่งกันนะ ฝั่งนี้ก็จะมีสีดำขาวนะคะ ตัวนี้จะเป็น3เลนนะคะ ทุกคน3เลนดำขาวนะคะ ตอนนี้จะมีแค่3เลนนะคะ ทุกคน2เลนไม่มีนะคะ2เลน9เลน8เลนไม่มีนะคะ จะมีแค่3เลนนะคะ นี่ตัวนี้จะเป็นหวายน้ำตาลนะคะ ทุกคนสีหวายจะอยู่ด้านในนะคะ แล้วก็สีน้ำตาลนะคะ จะอยู่ด้านข้างสองข้างเลยแบบนี้นะคะ สวยมากเลยสีนี้คือมาทีไรนี้ไม่ครบอาทิตย์สักทีนะคะ ออกหมด อันนี้ก็ใกล้จะหมดแล้วนะคะ เหลือไม่ถึง4กิโลนะคะ ม้วนนี้ก็2กิโลเนาะม้วนนี้ก็จะประมาณ1กิโลครึ่งประมาณนั้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำเงินเนาะน้ำเงินไปแล้ว ตัวนี้ก็จะเป็นชมพูอ่อนเข้มนะคะ ก็คือชมพูอ่อนจะอยู่ตรงกลางนะคะ แล้วก็ชมพูเข้มจะอยู่ด้านข้างสองข้างนั่นเองนะคะ นี่ ชมพูอ่อนเข้มนะคะ1กิโลรวมได้3สีนะทุกคน1กิโลรวมได้3สีเลยนะคะ พิมพ์ลาย3เลนสีพื้นจะราคาเดียวกันทั้งหมดเลยนะคะ ใครอยากได้นะคะ ทั้งพิมพ์ลายทั้ง3เลนทั้งสีพื้นนะคะ แจ้งมาได้เลยนะคะ ถ้าใครอยากดูนะคะ ชัดๆอีกทีนึงก็สามารถทักไลน์กันเข้ามาได้นะคะ ไลน์ add ไลน์เบอร์โทรนะคะ 093 053 2316 นะคะ หรือใครดูอยู่ add ไลน์ไม่เป็นนะคะสำหรับแม่ๆเนาะ add ไลน์ไม่เป็นโทรสั่งซื้อได้ไหมได้เหมือนกันนะคะแม่โทรสั่งซื้อก็ได้นะคะ แล้วก็แม่ก็จดสีไว้ตามที่หนูแจ้งเลยนะคะว่าสีไหนบ้างแม่ดูทันไหมย้อนดูหลายๆรอบก็ได้นะคะว่าหนูพูดไปมีสีไหนบ้างมีลายไหนบ้างนะคะ นี่ตัวนี้ก็จะเป็นน้ำเงินขาวนะคะ นี่ หรือว่าโทรมาแล้วก็สอบถามได้นะคะว่า3เลนหนูเหลือสีอะไรบ้าง พิมพ์ลายมีลายอะไรบ้างโทรมาสอบถามหนูก็ได้นะคะตัวนี้จะเป็นสีดำแดงนะคะทุกคน นี่ ดำแดงนะคะ เป็น3เลนนะคะตัวนี้3เลน3เลนเอาไปทำใส่กับสีขาวก็ได้นะคะหรือว่าสีขาวใสก็สวยนะคะแล้วแต่เราชอบใส่กับลายไหนนะคะแต่ว่าถ้าไปสาน เอาเขาสานทั้งสานทั้งก่อนะคะเป็นเส้นตั้งและเส้นสานเลยก็สวยเหมือนกันนะคะก็จะออกมาเป็น3มิติเคยทำให้ดูอยู่นะคะในคลิป YouTube ของเรามีอยู่นะคะที่เราทำ3เลนทั้งสานทั้งก่อนะคะมีนะคะลองค้นหากันดูได้นะคะว่าจะอยู่คลิปไหนก็นานแล้วเหมือนกันนะคะ นานแล้วเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะพาไปดูอุปกรณ์กันนะคะสำหรับอุปกรณ์ของเราจะมีตัวไหนบ้าง ตัวนี้จะเป็นชั้นสำหรับหูกระเป๋านะคะ ทุกคน หูกระเป๋าของเราก็จะมีอยู่2แบบนะคะ คือหูแฟชั่นกับหูบัว ตัวนี้จะเป็นหูแฟชั่นนะคะ ทุกคน หูแฟชั่น หูแฟชั่นก็คือจะมีห่วงนะคะ นี่มีห่วงแบบนี้นะคะ มีอุปกรณ์ให้ในชุดครบเรียบร้อยนะคะ หูแฟชั่นก็คือจะพับขึ้นพับลงได้นะคะ เวลาเราประกอบกับตัวตะกร้าของเราเรียบร้อยนะคะ ก็จะมีหลากหลายสีเลย แต่ว่าสีของหูกระเป๋ากับสีของเส้นพลาสติกนะคะ จะไม่เหมือนกันนะคะ ทุกคน เพราะว่าคนละเนื้อผ้าคนละร้านกันเนาะ อันนี้จะเป็นหนัง PU นะคะ ทุกคน จะเป็นผ้าแบบหนัง PU นะคะ สีจะไม่ตรงกับเส้นพลาสติกเป๊ะๆนะคะ ทุกคน บอกไว้ก่อนนะคะ ตัวนี้จะเป็นหูแฟชั่นนะคะสำหรับหูแฟชั่น หูแฟชั่นจะมีขนาดเดียวก็คือ 50 เซนติเมตร นี่ แฟชั่นจะมีขนาดเดียวคือ 50 เซนติเมตร ส่วนตัวนี้จะเป็นหูบัวนะคะ หูบัวก็คือตัวนี้ หูบัวของเราก็คือใส่แล้วจะอยู่ทรงเลยนะคะ พับไม่ได้ นี่ อยู่ทรงเลยนะคะ ก็คือตั้งเลย หูบัวของเราจะมี2ขนาดคือ 50 เซนกับ 40 เซนติเมตรนะคะ นี่ อันนี้ 40 เซนนะคะ เดี๋ยวเทียบให้ดู อันนี้ 50 เซน นี่ 40 เซน แล้วก็ 50 เซน 40 เซนจะเป็นหูสั้น ส่วน 50 เซนจะเป็นหูยาวนะคะสำหรับหูบัว ใครอยากได้เป็นหูบัวหรือหูแฟชั่นก็ทักกันเข้ามา ส่วนตัวนี้จะเป็นหูตัวดี นี่ หูตัวดี หูพลาสติกตัวดีนะคะ หูตัวดีก็จะมีทั้งสีทึบและสีหวาน สีทึบและสีหวานนะคะ หูตัวดี นี่ กระดุม กระดุมก็จะมีอยู่2เบอร์ คือขนาด 13 มิล แล้วก็ขนาด 8 มิล นี่ ถุงเล็กก็มี ใครไม่อยากได้ถุงใหญ่ก็เอาถุงเล็กไป นี่ อันนี้จะเป็นตัวใหญ่ 13 มิล ส่วนอันนี้จะเป็นตัวเล็ก 8 มิล ถุงเล็กนะคะ นี่ ถ้าเป็น 8 มิล 1 ถุงจะมี 100 ชุด ถ้าเป็น 13 มิล 1 ถุงจะมี 50 ชุด นะคะ ตามนี้ แล้วก็จะมีตุ๊กตาด้วยนะคะ ตุ๊กตาติดกระเป๋าจะมีทั้งตัวเล็กและตัวใหญ่ ตัวเล็กจะขนาด 15 เซนติเมตร ตัวใหญ่จะขนาด 21 เซนติเมตร ป้าย handmade ก็มี ป้าย handmade ของเราก็จะมีเป็นแบบ สี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ นี่ป้าย handmade นะคะ มีหลายสีเหมือนกันนะ ป้าย handmade ใครอยากดูสีของป้าย handmade ก็ติดต่อมาได้นะคะ ทักไลน์มานะทุกคนทักไลน์มาทัก Facebook มา ตัวนี้จะเป็นลูกไม้นะคะ ลูกไม้ระบายสำหรับติดตกแต่ง สำหรับใครที่ชอบแบบว่าเป็นสายหวานสายตกแต่งนะคะ นี่เลย นี่ อันนี้คือ1เส้นนะคะ เป็นเส้นยาวเลยทีเดียวเลย3หลา เราไปตัดเองนะคะ เราจะใช้ยาวเท่าไหร่เราไปตัดเอง ตัวนี้จะเป็นเส้นใหญ่ยาวเลยนะคะ แบ่งเป็นเมตรนะคะ แบ่งเป็นหลาโทษที แบ่งเป็นหลานะคะ นี่ก็จะมีหลายแบบนะคะ แม่เหล็กก็มีนะทุกคน สำหรับแม่เหล็กตัวนี้จะเป็นแม่เหล็ก หลายคนก็จะชอบทักแม่ค้ามาเหลือเกินว่า สั่งกระดุมแม่เหล็กหน่อย ตกลงเอากระดุมหรือแม่เหล็ก <laughs> แม่ค้าก็งงนะคะ ก็คือแม่เหล็กก็เรียกแม่เหล็กเลย ตัวนี้จะเป็นแม่เหล็กนะทุกคน ถ้าสั่งกระดุมมาก็จะได้ตัวนี้ ถ้าสั่งมาพร้อมกันกระดุมแม่เหล็ก ก็แม่ค้าก็จะถามไปอีกทีว่าตกลงรับเป็นกระดุมหรือเป็นแม่เหล็กนะคะ นี่ก็คือตัวนี้จะเป็นแม่เหล็กสำหรับติดปากกระเป๋านะคะ นี่ แม่เหล็กของเราก็จะมีแบบว่าเป็นโชว์กระดุมหนึ่งด้าน แล้วก็อีกหนึ่งด้านเป็นขาคู่นะคะ ตัวหนึ่งจะเป็นโชว์กระดุม ด้านหน้าก็จะเป็นโชว์กระดุมไปแบบนี้ ส่วนด้านหลังก็จะเป็น สองขา นะคะ แบบนี้ อันนี้คือแม่เหล็กนะทุกคน เนี่ยดูไว้ แล้วก็สั่งมากันได้เลยนะคะ ตัวนี้แม่เหล็กนะคะ 1ชุดก็จะมี4ชิ้น 1 2 3 4 3ก็จะเป็น ตัวนี้นะคะ แผ่นนี้ แล้วก็4ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ ก็คือ1ชุดนั่นเองนะคะ 1ชุดก็ ติดตะกร้าได้1ใบนั่นเองนะคะ อันนี้เป็นแม่เหล็กนะทุกคน อันนี้เป็นกระดุมนะคะ ย้ำอีกทีนะคะสำหรับใครที่ดูอยู่เนาะ เราไม่รู้เนาะคะ สำหรับหลายคนนะคะ ลูกค้าประจำเขาก็จะรู้ๆกันแล้วนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็นดอก นี่ อันนี้เป็นดอกกลาง ดอกกลางสีหวานๆเลยนะคะ มีหลายสี มีหลายสีเหมือนกัน สีทึบก็มีนะคะ สีทึบก็จะมีพวกสีน้ำตาล สีดำ สีแทน สีอะไรมากมายเลย นี่ โทนสีทึบๆมืดๆนะคะสำหรับใครที่ไม่ชอบสีหวานๆเนาะ นะจ๊ะ อุปกรณ์นี่เพิ่งมาใหม่เลยนะยังไม่ได้แกะเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นเหล็กตอกนะคะ เหล็กตอกกระดุม เหล็กครอบตอกกระดุมนะ ตัวนี้ เบอร์13นะคะ ทุกคนมีเบอร์เดียวคือเบอร์13นะคะ เบอร์8ไม่มี แต่ว่าเราใช้เหล็กตอกของเบอร์13ตอกกระดุมเบอร์8ก็ได้เหมือนกันนะคะ ได้เหมือนกัน ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวเจาะไว้สำหรับเจาะรู ตัวเจาะเรามีขนาดเดียวเหมือนกันนะคะ คือขนาด8มิล 8 มิลนะ นี่ นะคะ จานรองเหล็กนะคะ ไว้สำหรับรองตอกนะคะสำหรับใครที่ไม่มีแบบว่า ไม่มี แท่นเหล็กแผ่นเหล็กหรือแผ่นหินอ่อนรองตอกเงี้ยค่ะ เพราะว่าเวลาเราตอกหมุดตอกกระดุมนะคะ ถ้าเราไปตอกใส่กับไม้รองไม้ตอกเงี้ยค่ะ จะทำให้กระดุมเรามันล้มนะคะ ทุกคน กระดุมเราล้มแล้วก็ไม่สวยนะคะ ตอกไม่ได้สักทีนะคะ นี่ เราต้องลองตอกใส่แผ่นเหล็กแบบนี้หรือว่าใครมีหินอ่อน หรือว่ามีแผ่นเหล็กหนาๆนะคะ ไว้สำหรับ แบบว่าสอดเข้าไปแล้วก็ลองตอก หูกระเป๋าอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้นะคะสำหรับใครไม่มีก็ตัวนี้เลยนะคะ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นแบบนี้ ด้านนี้เราก็สามารถครอบหัว กระดุมแล้วก็ ตอกตรงนี้ก็ได้นะคะ เอากระดุมมาค่ะ เอาหัวกระดุม วางลงตรงนี้นะคะ แล้วก็ ตอกอีกด้านหนึ่งค่ะทุกคน ก็ได้เหมือนกัน ก็จะมีคลิปทำให้ดูอยู่นะคะ แต่ว่านานแล้วนะคะ ก็ไม่ได้มาทำให้ดูกันอีกสักทีเลยนะคะ เดี๋ยวยังไงมีเวลาก็จะมาทำให้ดูนะคะสำหรับอุปกรณ์ว่าใช้งานกันยังไงบ้างนะ ตัวนี้ก็จะเป็นสายยางนะทุกคน สายยางนะคะ สายยางของเราก็จะเป็นขนาด8คูณ9มิลนะทุกคน ขนาด8คูณ9มิล น้ำหนัก1ม้วนก็คือ1กิโลครึ่งนะคะ น้ำหนัก1ม้วนก็คือ1กิโลครึ่ง นี่ขนาด8คูณ9มิลเราจะมีขนาดเดียวนะคะสำหรับสายยางไว้ทำหูกระเป๋านะ นี่1ม้วนน้ำหนัก1.5 กิโล ความยาวก็ประมาณนะคะ ประมาณ100 เมตร ประมาณนี้นะคะ แล้วก็แบ่งได้นะคะ แบ่งได้3 เมตร 6 เมตร 9 เมตร 10 เมตร 15 เมตร อย่างเงี้ยค่ะ ถ้าแบ่งก็จะเป็นอีกราคาหนึ่ง ถ้ายกม้วนก็เป็นอีกราคาหนึ่ง แต่ว่ายกม้วนนะคุ้มกว่านะคะ ถ้าใครแบบว่าทำประจำนะทำอยู่ประจำแล้วก็จะได้ทำอยู่เรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็ใครมีต้นทุนหน่อยก็สั่งยกม้วนไปไว้เลยก็คุ้มค่ามาก แต่สำหรับใครที่มือใหม่หัดทำนะคะ อยากได้น้อยๆนะคะ เอาไปลองดูก่อนสัก 2-3 ใบได้เหมือนกันนะคะ20 บาท 30 บาท 40 บาทแจ้งมานะคะ 20 บาทก็ได้ประมาณ3ใบ4ใบอยู่นะทุกคน ตัวนี้ก็จะเป็นเขียงนะคะ เขียงยาง เขียงพลาสติกนะคะ เขียงยาง เจาะก็ได้นะคะ เจาะใช้ลองเจาะแล้วก็ลองตอกได้ นี่ แต่ก่อนมันก็จะยาวกว่านี้เนาะทุกคนทุกวันนี้ก็จะราคา ก็เท่าเดิมแหละ แต่ว่าก็จะดูเหมือนจะเล็กลงนิดนึงด้วย ก็ของทุกอย่างก็ขึ้นเนาะ กรรไกรก็มีนะคะ กรรไกรนะคะ นี่ เราก็ใช้อยู่เหมือนกันนะคะ ตัวนี้ เราก็ใช้เป็นรุ่นนี้อยู่เหมือนกันนะคะ กับสำหรับกรรไกรสายวัดก็มีกรรไกรก็มีนะคะ สนใจเป็นตัวไหนสำหรับอุปกรณ์ของเราเนาะ มีเยอะแยะมากมายเลย เดี๋ยวยังไงย้ำช่องทางการสั่งซื้อให้อีกทีนะคะ เบอร์โทร 0930532316 ตัวนี้จะเป็นหัวแร้งนะคะทุกคน หัวแร้ง เรียกอีกอย่างหนึ่งอะไรบัตจีใช่ไหมแม่ บัตจีนะคะ ก็มีอยู่2ชื่อนะคะ
หัวแรง
หัวแร้งเจาะนะคะ ไว้สำหรับเจาะนะทุกคน
เสียบ
ไว้สำหรับเจาะเสียบไฟนะคะ เห็นไหมสายไฟก็จะเสียบ
ความร้อน
แล้วก็ความร้อนมันก็จะร้อนอยู่ตรงนี้นะคะ บางคนไม่เคยใช้งานเนาะ
มันจะร้อนจากแท่งเหล็ก
มันก็จะร้อนทั้งแท่งเลยนะคะ แต่เราจะเจาะใช้ตัวนี้นะคะ
ใช้ตัวแหลมๆ
เจาะเรา mark ไว้นะคะ จุดไหนที่เราจะใส่กระดุมใส่หูกระเป๋าอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ mark ไว้เราจะใส่ตรงไหนแล้วก็เจาะนะคะ ใช้ตัวนี้เจาะนะคะ ก็จะง่าย หรือว่าใช้ตัวเจาะเจาะก็ได้นะคะ แต่ว่าบางคนใช้ตัวเจาะเจาะก็อาจจะแตกนะคะ บางคน เจาะไม่เป็นนะคะ ทุกคนก็จะแตก มันต้องรู้จังหวะในการตอกตอกแรงมากไปแตกนะคะ เจาะแรงมากไปแตก ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวมีอะไรเพิ่มเติม จะมาแจ้งกันให้ทราบกันอีกทีนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ